วันนี้เรามาดูงานสักดอกบานชื่นนะครับน้องอาร์มมาต่อตรงหัวไหล่นะครับ ต่อจากงานเดิมนะครับ จากที่ว่าสักแผงหน้าจากข้อมือขึ้นมาข้างบนนะครับ จะมาใส่ตรงหัวไหล่นะครับนี่ครับน้องอาร์มไม่ค่อยมีเวลามาต่องานนะครับ ก็เลยนานๆมาต่อทีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับก็ทำเป็นส่วนๆออกไป ดอกไม้บานชื่นดอกนี้ผมเป็นคนวาดออกแบบขึ้นมาใหม่เองเลยนะครับ ตอนแรกก็วาดใส่กระดาษเป็นเมจิกนะครับน้องอาร์มเห็นแล้วก็ชอบ ก็เลยขอจัด ผมก็เลยแปลงแบบอีกนิดนึง ถ่ายรูปแล้วก็วาดลงใน iPad นะครับ วาดคัดเส้นขึ้นมาใหม่ หลังจากแปะแบบเสร็จแล้วเราก็ทำการสักได้เลยนะครับนี่ครับเข็มเบอร์ 5RL นะครับสำหรับงานนี้เดินเส้นเล็กไปก่อน วิธีเดินจริง ๆ ก็คือว่าตะแคงเข็มนะครับ ตามที่ผมสักในรูปเลยนะครับ ในคลิปเลยสำหรับช่างมือใหม่นะครับ ต้องใช้นิ้วก้อย control นะครับนะเหมือนผมวางบนไหล่ลูกค้าเลยครับเหตุผลที่ใช้นิ้วก้อย control นะครับมันช่วยในการทำให้เราสักออกมาได้นิ่งครับ เส้นคมนะครับ ที่ผมใช้เข็ม 5RL ก็เพราะว่าผมทำนำร่องไปก่อนนะครับ พอเวลาผมทำงานสีอะไรเสร็จปั๊บผมก็จะมาตัดเส้นที่หลังในตอนรอบสุดท้าย เส้นที่เดินออกมาก็จะคมอิ่ม แล้วก็ดำชัดเจนและมีมิติ เส้นที่ผมจะมาเดินเส้นรอบสุดท้ายนั้นจะเป็น 9RL หรือไม่ก็ 11RL นะครับในการตัดเส้นให้คมชัด ที่ผมทำวิธีนี้ผมทำเผื่อการพลาดนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ งานเส้นของเราก็จะเป็นงานที่ 100%นะครับจากที่ผมเล่ามาก็คือผมใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคนนะครับที่มาสักกับทางร้าน